สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้เรื่องเลขฐานค่ะ เลขฐานจะประกอบไปด้วยเลขฐาน สิบ ฐาน สอง ฐาน แปด แล้วก็ฐาน สิบหก นะคะ ซึ่งเลขฐาน สิบ เนี่ยคือเลขฐานที่เราใช้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็เลขฐาน สอง จะเป็นเลขที่คอมพิวเตอร์นะคะจะใช้ในการประมวลผลค่ะ ซึ่งเลขฐาน สิบ นะคะ ประกอบไปด้วยเลข ศูนย์ จนถึงเลข เก้า ค่ะ ส่วนฐาน สอง นะคะ จะประกอบไปด้วยเลข ศูนย์ แล้วก็เลข หนึ่ง ค่ะ แล้วก็ในฐาน แปด นะคะ จะประกอบไปด้วยเลข ศูนย์ จนถึงเลข เจ็ด ค่ะ แล้วก็ฐาน สิบหก นะคะ จะประกอบไปด้วยเลข ศูนย์ จนถึงเลข สิบห้า ซึ่งเลข สิบ ในฐาน สิบหก นะคะ จะแปลงเป็นตัว A นะคะ สิบเอ็ด จะแปลงเป็นตัว B สิบสอง จะแปลงเป็นตัว C ไปจนถึง สิบห้า นะคะ ซึ่งจะแปลงเป็นตัว F แทนค่ะ เราจะสังเกตเห็นได้ว่านะคะ ฐานแต่ละฐานนะคะ จะไม่ใช้เลขของตัวเองนะคะ อาทิเช่นเลขฐาน สิบ นะคะ ก็จะไม่มีเลข สิบ ค่ะ ในฐาน สอง นะคะ ก็จะมีแค่เลข ศูนย์ กับเลข หนึ่ง ซึ่งจะไม่มีเลข สอง นะคะ แล้วก็ในฐาน แปด นะคะ จะมีเลข ศูนย์ ถึงเลข เจ็ด ก็คือจะไม่ใช้เลข แปด ค่ะ แล้วก็ในฐาน สิบหก นะคะ ก็จะมีเลข ศูนย์ จนถึงเลข สิบห้า ซึ่งจะไม่ใช้เลขของฐานตัวเองก็คือเลข สิบหก ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะมาแปลงเลขฐาน สิบ นะคะ ให้เป็นฐาน สอง ค่ะ โดยการนำเลขฐาน สิบ นะคะ มาตั้ง แล้วก็ฐานที่เราจะแปลงไปนะคะ เอามาหารค่ะ ตัวอย่างนะคะ ยี่สิบสาม ฐาน สิบ นะคะ หาร สอง หารไปเรื่อยๆจนหารไม่ได้เลยค่ะ จากนั้นเรียงลำดับนะคะ คำตอบจากล่างขึ้นบนค่ะ ยี่สิบสาม ฐาน สิบ จะได้ หนึ่งศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ฐาน สอง ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะแปลงเลขฐาน สิบ นะคะ ให้เป็นฐาน แปด นะคะ หลักการเดียวกันเลยค่ะ ก็คือว่าให้เอาฐาน สิบ นะคะ ตั้ง แล้วก็เอาฐาน แปด นะคะ มาหารค่ะ ตัวอย่างนะคะ สองร้อยสี่สิบสี่ นะคะ หาร แปด ค่ะ หารไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่สามารถที่จะหารได้ แล้วก็เรียงลำดับนะคะ จากล่างค่ะ ขึ้นบน สองร้อยสี่สิบสี่ ฐาน สิบ จะได้ สามร้อยหกสิบสี่ ฐาน แปด ค่ะ ต่อมานะคะ เราจะแปลงเลขฐาน สิบ นะคะ ให้เป็นฐาน สิบหก ค่ะ ตัวอย่างนะคะ สองร้อยสี่สิบสาม นะคะ หาร สิบหก หารไปเรื่อยๆนะคะ จนไม่สามารถที่จะหารได้ค่ะ สองร้อยสี่สิบสาม ฐาน สิบหก นะคะ จะเท่ากับ เอฟ สาม ฐาน สิบหก ค่ะ ซึ่ง F นะคะ แทนด้วยหมายเลข สิบห้า ค่ะ ต่อมานะคะเราจะมาแปลงเลขฐานสองนะคะให้เป็นเลขฐานสิบนะคะ โจทย์ก็คือ หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ นะคะ เราก็ทำการดึงเลขนะคะ มาใส่ในหลักของตัวเองนะคะ จากนั้นนะคะก็นำเลขแต่ละหลักนะคะ คูณกับหลักที่ตัวมันอยู่นะคะ แล้วก็เอาเลขทั้งหมดนะคะมาบวกกัน ก็จะได้ ยี่สิบหก ค่ะ ซึ่ง หนึ่งหนึ่งศูนย์หนึ่งศูนย์ ก็จะเท่ากับ ยี่สิบหก ในฐานสิบค่ะ ต่อมานะคะเราจะแปลงเลขฐานแปดนะคะ ให้กลับไปเป็นเลขฐานสิบค่ะ ตัวอย่างนะคะ สองเจ็ดหกห้าสาม นะคะ แล้วก็แค่ดึงตัวเลขนะคะ ลงไปใส่ในหลักของตัวเองนะคะ ค่าประจำหลักนี้ก็จะเป็นค่าประจำหลักของเลขฐานแปดนะคะ ก็นำทั้งหมดนะคะไปคูณกับหลักของตัวเอง แล้วก็เอามาบวกกันค่ะ สองเจ็ดหกห้าสาม นะคะ บวกกันนะคะ ก็จะได้ หนึ่งสองสองศูนย์สาม ในฐานสิบค่ะ ต่อมานะคะ เราจะแปลงเลขฐานสิบหกนะคะ ให้กลับไปเป็นฐานสิบค่ะ ตัวอย่างนะคะ แปด เจ็ด สี่ ห้า เอ นะคะ เราก็ดึงลงมาใส่ในค่าประจำหลักนะคะ จากนั้นนะคะก็นำเอ่อเลขตามโจทย์นะคะ ไปคูณกับค่าประจำหลักค่ะ จากนั้นก็เอาทั้งหมดนะคะที่คิดได้นะคะ มาบวกรวมกันค่ะ แปด เจ็ด สี่ ห้า เอ นะคะ ก็จะเท่ากับ ห้า ห้า หก หนึ่ง สอง สอง ในฐานสิบค่ะ
เอาละครับ ฐานแปดให้เป็นเลขฐานสิบหก เลขฐานแปดก็จะเป็น ห้า หก เจ็ด เป็นฐานแปด ให้แบ่ง ห้า หก เจ็ด นั้นเป็นสามกลุ่มตามหลัก แล้วก็แบ่งเป็น ห้า หก เจ็ด แล้วก็นำมาแปลงเป็นฐานสอง ฐานสองของห้าก็จะเท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสองของหก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ส่วนฐานสองของเจ็ดก็จะเท่ากับ หนึ่ง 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 เหมือนเดิมครับ นำมารวมกัน เอามาต่อเลย หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสอง และแยกฐานสองให้เป็นสี่หลัก ก็จะเท่ากับ ต้องแบ่งให้เป็นสี่ตัว เท่ากับแบบนี้ แบบนี้ เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 เป็น เป็นคือสามกลุ่ม แล้วก็แปลงเลขที่ได้จาก การแปลงเป็นฐานสองแล้ว ให้นำมา แยกปุ๊บมากลายเป็นฐานสิบหก เท่ากับหนึ่งก็ได้หนึ่งเพราะว่ามันมีอยู่ตัวเดียว แล้วก็กลุ่มนี้ก็จะฐานสิบหกก็จะได้เจ็ดกลุ่มนี้ฐานสิบหกได้เจ็ด ก็จะเท่ากับ หนึ่งเจ็ด เจ็ดฐานสิบหก สามสิบเจ็ดฐานแปด ก็ต้องนำมา แยก แยกเป็นสองตัว แยกเป็นสองกลุ่ม กลุ่มที่หนึ่งก็จะเป็นสาม กลุ่มที่สองเจ็ดเพราะมันมีอยู่สองตัว ปุ๊บ แปลง เลขฐานแปดให้เป็นฐานสองฐานสองของสามก็จะเท่ากับ ศูนย์ หนึ่ง หนึ่งฐานสองของเจ็ดเท่ากับ หนึ่ง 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 แล้วก็นำสองตัว มาบวกเข้ากัน ไม่ใช่มาบวกเข้ากันมารวม มารวมเข้ากัน รวมเข้ากันก็ได้ศูนย์ หนึ่ง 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 หนึ่งฐานสอง
เอาละครับ วันนี้เราจะมาแปลงเลขฐานสิบหกเป็นฐานสองกันนะครับ ก่อนอื่นเราต้องกำหนดโจทย์ก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฐานสิบหก เป็น ฐาน สองครับ เอาละครับ จากตัวเลขหนึ่งเจ็ดเจ็ดเนี่ย เราจะต้องแยก ตัวเลข ออกมาเป็นกลุ่มละหนึ่งตัวก่อนนะครับ ก็คือ หนึ่ง เจ็ด แล้วก็เจ็ดครับ อ่าหลังจากที่เรา แยกตัวเลขออกมาเป็น กลุ่ม กลุ่มละหนึ่งตัวแล้วเนี่ย เราก็จะมาแปลงเป็นฐานสองกัน ซึ่งการแปลงเนี่ย เราจะต้องแปลงให้เป็น สี่ กลุ่มละสี่ตัวนะครับ กลุ่มละสี่ตัว นั่นก็คือ ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 แล้วก็ ศูนย์ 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 หนึ่ง อ่ะ ลืมบอกไป ถ้าเกิดตัวเลข ไม่ครบจำนวนนะครับ ก็สามารถเติมศูนย์ไว้ด้านหน้าได้ครับ จากนั้นเนี่ย พอเราแปลงเป็นเลข แปลงเป็น ฐานสอง พอพอแยกเป็นฐานสองสี่ตัวเนี่ย เราก็เอาทั้งหมดเนี่ยมารวมกันครับ แล้วก็จะเป็น ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสอง และเราก็จะได้คำตอบครับ คำตอบคือ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฐาน สิบหก เป็นฐานสองก็คือ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสองครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาสอนการแปลงฐาน สิบหก เป็นฐานแปดกันนะครับ ก่อนอื่นเราก็กำหนดโจทย์เหมือนเดิมครับ นั่นก็คือ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ฐาน สิบ หนึ่ง เจ็ด ฐาน สิบหก ครับ แปลงเป็นฐาน ฐานแปดครับ <coughs> อ่าก่อนอื่นก็แยก แบ่งตัวเลขของ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เนี่ยออกเป็นกลุ่มละหนึ่งตัวก่อนครับ ก็คือ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ครับ ก็จะได้ จากนั้นก็ หนึ่งได้ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด นะครับ จากนั้นก็ทำการแบ่งกลุ่มของ หนึ่ง เจ็ด เจ็ด ให้เป็นเลขฐานสองครับ ซึ่งการเป็นเลขฐานสองนั้น จะต้องแบ่งออกเป็นกลุ่มละสี่ตัวครับ ได้ซึ่งก็คือ ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 แล้วก็ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง เอ้ย ศูนย์ได้ตัวนึง เราก็จะได้จำนวนที่เป็นเลขฐานสองครับ แล้วก็เอามารวมกัน จะได้ ศูนย์ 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 หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ทีนี้ตอนนี้เป็นเลขฐานสองแล้วนะครับ เอาละครับ จากนั้นเนี่ย เราจะตัดศูนย์ด้านหน้าออกครับ จากเลขฐานสองแล้วตัดศูนย์ออก ก็จะได้เป็นหนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสองครับ พอ พอถึงตอนช่วงตอนนี้นะครับ เราก็จะแบ่งตัวเนี้ย ตัวนี้ออกเป็นกลุ่มละสามตัวครับ ก็คือเราจะต้องเลยเราจะต้องแบ่งจากด้านหลังไปด้านหน้านะครับ มันจะได้เป็น หนึ่ง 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 ครับ แล้วก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ แล้วก็ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ครับ จากนั้นเราก็แทนค่าของตัวเลขครับ หนึ่งหนึ่งหนึ่งเนี่ยก็คือเป็นเลขฐานสองก็เท่ากับ เจ็ดครับ ส่วนหนึ่งหนึ่งศูนย์ก็เท่ากับ หกครับ ส่วนหนึ่งศูนย์หนึ่งเนี่ยก็เท่ากับ ห้าครับ แล้วเราก็จะได้จำนวน ได้คำตอบแล้วนะครับ คำตอบก็คือ หนึ่งเจ็ดเจ็ดฐานสิบหกแปลงเป็นฐานแปดได้ ห้าหกเจ็ดฐานแปดครับ
อันนี้จะเป็นการบวกลบคูณหารเลขฐานสองนะคะ ซึ่งโจทย์การบวกก็ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง บวก หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง เท่ากับ หนึ่ง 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 ศูนย์ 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 ฐานสองค่ะ แล้วก็ลบโจทย์ก็คือ หนึ่ง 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 ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง ลบ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฐานสอง ก็เท่ากับ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง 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 ฐานสองค่ะ แล้วก็คูณ โจทย์ก็คือ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฐานสอง คูณ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสอง คำตอบก็เท่ากับ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง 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 ศูนย์ ฐานสองค่ะ แล้วก็โจทย์ต่อมาคือจะเป็นการหารโจทย์คือ หนึ่ง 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 ศูนย์ ขอโทษค่ะ หนึ่ง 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 ศูนย์ ฐานสอง หาร หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ ฐานสอง เท่ากับ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ฐานสองค่ะ อันนี้จะเป็นการบวกลบคูณหารด้วยเลขฐานแปดนะคะ โจทย์ข้อที่หนึ่งคือ สอง หก ห้า สาม ฐานแปด บวก สาม ห้า หก หนึ่ง ฐานแปด เท่ากับ หก สี่ สาม สี่ ฐานแปดค่ะ แล้วการลบโจทย์ก็คือ ห้าหนึ่งสองสี่ ฐานแปด ลบ สามหนึ่งศูนย์ ฐานแปด เท่ากับ สี่หกหนึ่งสี่ ฐานแปดค่ะ แล้วการคูณโจทย์ก็คือ หนึ่งสี่สาม ฐานแปด คูณ หกห้า ฐานแปด ได้เท่ากับ หนึ่งสองหนึ่งเจ็ดเจ็ด ฐานแปดค่ะ และการหารโจทย์คือ เจ็ดศูนย์สอง ฐานแปด หาร สิบเจ็ด ฐานแปด เท่ากับ สามสิบหก ฐานแปดค่ะ และนี่จะเป็นการบวกลบคูณหารด้วยฐานสิบหกนะคะ ข้อหนึ่งคือ เก้า เอ สี่ ฐานสิบหก บวก เจ็ดสอง อี ฐานสิบหก เท่ากับ หนึ่งศูนย์ ดี สอง ฐานสิบหกค่ะ โจทย์ข้อต่อไปคือจะเป็นการลบนะคะ เช่น ดี หกสองเก้า ฐานสิบหก ลบ แปดสองสี่ เอฟ ฐานสิบหก เท่ากับ ห้าสาม ดี เอ ฐานสิบหกค่ะ ต่อไปคือจะเป็นการคูณ โจทย์คือ เจ็ดศูนย์ เอฟ ฐานสิบหก คูณ สอง เอ ฐานสิบหก คำตอบคือ หนึ่งสองแปดเจ็ดหก ฐานสิบหกค่ะ แล้วข้อต่อไปคือจะเป็นการหาร โจทย์คือ บี ห้าสอง ฐานสิบหก หาร สิบสอง ฐานสิบหก เท่ากับ เอ หนึ่ง ฐานสิบหกค่ะ